สวัสดีค่ะ พบกับพูน used car อีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถดีๆ มาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วค่ะ เป็นคันนี้เลยนะคะ ตัว Toyota Fortuner ค่ะ ตัว 2.8V นะคะ ตัว Sigma ปี 2016 ค่ะ วันนี้จะไม่ปิดเสียงเครื่องนะคะ จะให้ลูกค้าได้ฟังเสียงเครื่องกันแน่น ๆ เลยค่ะ มาชมภายในกันนะคะ ภายในนะคะหุ้มด้วยเบาะหนังค่ะ ไมล์นะคะวิ่งไป 130,000 กิโลเมตรนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ สำหรับเบาะนะคะจะเป็นเบาะปรับด้วยไฟฟ้าค่ะ ฝาท้ายนะคะ เปิดด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ สะดวกต่อการใช้งานนะคะ เบาะสามารถพับได้ด้วยนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ สะดวกต่อการใช้งานมากค่ะ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อพูนมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่แจ้งไว้ค่ะ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหน ฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ